สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว กล่องปุ่มนะครับหรือว่า button box นะครับแล้วก็ จะเป็น ก้านไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้จะเป็น ของรถยนต์จริงเลยนะครับแล้วก็มา ดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงให้ใช้กับเกม Euro Truck นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นการแก้สคริปต์นะครับก็คือเขียนสคริปต์ขึ้นมาใหม่นะครับแต่ตัวนี้ ไม่ได้แก้สคริปต์นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็นำไปเสียบแล้วก็ add driver จอยเข้าไปนะครับแล้วก็ ตั้งค่าปุ่มได้เลยนะครับอยากให้ปุ่มนี้เป็นไฟเลี้ยวเป็นแต่เป็น มุมกล้องอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีวางขายใน Shopee นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ผมรับ pre-order นะครับผมก็คือต้องรอนะครับสั่งแล้วก็ต้องรอนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผม คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็ทักเข้ามา คุยกันนะครับผมรายละเอียดก็อยากได้แบบไหนนะครับก็เข้ามาคุยกันได้นะครับผม การยกขึ้นนะครับก็จะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องนะครับ บิดครั้งที่1นะครับ เปิดไฟนะครับผมแล้วก็ บิดครั้งที่2สตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าเรายกก้านขึ้นด้านบนเนี่ยถ้าเป็นรถจริงๆก็จะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายนะครับ ก็ จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็กดลงนะครับ ก็เป็นการ ปิดไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ กด ลงมาจะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวทางด้านขวานะครับผม ดันขึ้นเป็นการปิดนะครับแล้วก็เปิดไฟนะครับผมเปิดไฟ ไฟหน้า นะครับผมไฟหน้ารถนะ แล้วก็ กระพริบไฟสูงนะครับผมกระพริบไฟสูง แล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับจะเป็นการเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับผม ถ้าใครอยากได้ก้านปัดน้ำฝนอีกด้านนะครับก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ตัวนี้ไม่แพงครับ พันต้นๆนะครับผมพันต้นๆนะครับ ส่วน จะมีก้านปัดน้ำฝนก็ไม่น่าเกิน 2,000 นะครับผมดูแล้วนะครับผมเพราะว่า ไอ้ของจริงอ่ะของจริงตัวที่ยังไม่ดัดแปลงนะครับก็จะอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับแล้วก็บอร์ดตัวเนี้ย100 กว่าบาทนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสายนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำเล่นเองนะครับผมถ้าทำขายก็ จะดูเรียบร้อยกว่านี้นะครับ นะตัวนี้ผมตั้งเป็นแต่นะครับกล่องปุ่มอันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้เป็นมุมกล้องนะครับผม มุมกล้องนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านหน้ากันนะครับผม นี่นะ ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวขวา นะไฟสูงนี่คือไฟสูงนะเปิดไฟหน้ารถก่อนนะครับต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดไฟหน้ารถนะครับ อันนี้ไฟสูงนะผมไฟสูงนะ ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครสนใจก็ จะมีลิงก์ของตัวนี้นะครับเป็น Shopee ร้านผมเองนะครับผม แล้วก็จะมีสินค้าอื่นเนี่ย ค่อยๆตามมานะครับแต่ว่า ก็ อยากให้ทุกคนอุดหนุนตัวนี้ก่อนนะครับผม ผมก็จะได้มี ทุนในการพัฒนาต่อไปนะครับ ดับเครื่องยนต์นะครับผม ถ้าใครสนใจก้านไฟเลี้ยวนะครับ คลิกลิงก์นะครับจะเป็นลิงก์ Facebook ของผมเองแล้วก็เข้ามาคุยรายละเอียดกันนะครับว่า ต้องการแบบไหนติดตั้งกับพวงมาลัยอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมที่ ติดตามและรับชมนะครับแล้วก็ สมาชิก ที่มาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ